นะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันวันนี้อาจารย์ก็ถึงเวลาแล้ววันนี้วันที่สิบเอ็ดทับสิบเอ็ดเป็นวันดีวันสวยวันมงคล นี่ที่เห็นข้างหน้าคือธูปนะครับจะจุดขอแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ lottery นะครับในการซื้อ lottery ของผมเองนะครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะว่าเป็นเพียงการชอบส่วนตัวนะครับ ก็สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับใครที่เห็นคลิปนี้ที่ดูคลิปนี้อยู่ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้ครับ ว่าด้วยกายาวาจาจิตตังนะครับเนาะก็ <coughs> ตำหนักเราเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีไอ้สามสิบนาทีนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับใครอยากมาเที่ยวมาไหว้ปู่ก็มาได้อยากเจออาจารย์ให้มาช่วงบ่ายนะครับเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะจุดธูปเดี๋ยวเขาจะขอพรปู่ก่อนก็บอกไว้ว่าถ้าคือวันที่สามมกราเนี่ยเราจะมีงานไหว้ครูนะครับในรอบเจ็ดปีนะขอเรียนเชิญทุกคนเวลาสิบโมงเช้านะครับเนาะสามมกราเนอะสี่ฮอดอีกสองเดือนนี่เด้อขอเรียนเชิญทุกคนในงานมีเหรียญแจกด้วยรุ่นรวยไม่เลิกนะครับเนาะ ก็จะขอปู่เรามีเวลาอีกสี่งวดนะครับส่วนใบแดงที่เราลงไปนั้นซื้ออะไรก็ได้เนี่ยแนวทาง lottery นะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด สี่ เจ็ดแล้วก็ห้า เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด สี่ เจ็ดแล้วก็ห้า เก้า สามตัวมีห้า สี่ เจ็ดกับห้า สี่ เก้า ห้า สี่ เจ็ดกับห้า สี่ เก้าเม็ดเดียวคือ ห้า สี่ สี่ ห้านะครับเนาะอย่างที่ฝันละอาจารย์เห็นช้างใหญ่นะครับโชคใหญ่กำลังจะมามีช้างเล็กเลยทั้งโชคใหญ่โชคเล็กกำลังจะมาแล้วก็งูจงอางใหญ่นะครับไปแปลเอาแล้วพี่น้องงูจงอางใหญ่สีเหลืองแล้วก็ งูจงอางหน่อยนะแล้วก็ฝันว่าเลขวิ่งวันนี้เข้านะครับ ถ้าเข้าเลขวิ่งวันนี้หูแปลว่างวดหน้านี่สบายเลยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะจุดธูปนะเราอธิษฐานก่อน ปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกอะนำธูปมาจุดขอแนวทางรัฐบาลไทยงวดสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคอยปู่โปรดเมตตาถ้าตุตาให้เลขนี่จะนำไปซื้อ lottery ขอให้มีโชคมีชัยเด้อถ้าสำเร็จลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ถวายปู่ดำปู่เวทองยามณีจันทาเด้อขอให้ปู่เมตตาเด้อละกะสิใส่สุดไดโนเสาร์มาล่ำพร้อมเด้อพี่น้องล่ำไล่สดไปเลยเด้อปู่เด้อเมตตาลูกนะเด้อเด้อ ขอให้เขาตัวเจาะเด้อปู่บ่เอาลูดเอาเจาะห้าสี่ห้าเจ็ดสี่เจ็ด ห้าเก้าเนี่ยในชุดนี้ก็ได้ห้าสี่เจ็ดห้าสี่เก้านี่แหละลูกที่ใส่ชุดไดโนเสาร์มาล่ำเด้อปู่เด้อคนก็สิได้มีค่าน้ำมันมาเริ่มจากปีใหม่แล้วให้เพิ่นมีเงินมีทองกลับบ้านปีใหม่ เด้อให้เอาเงินไปฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากเต้าเด้อฝากคนที่หักเด้อปู่นะเอาลูกขอจุดเด้อ เอาไว้น้ำกล้วยนะครับมันสิได้เป็นเรื่องกล้วยๆเขาต้องจุดก่อนนี่เนาะ อ่าพี่น้องในช่วงนี้ก็อธิษฐานไปน้ำเด้อจักนาทีล่ะ <laughs> ว่าบอกบอกโดนได้สามนาทีพี่น้องเอ้ยซอยเนี่ยเด้อซอยเบิ่งเด้ออย่ากดขามโฆษณาเด้อ เพราะว่า ซอยทำมาหากินเลยพี่น้องมันต้องว่าให้ครบ แปด <laughs> อ่ารุ่นไปพร้อมกันครับเสียบ่ใส่สูตรลัดนะครับเนาะมันจะได้แปดนาที ก็มาไหว้ปู่ได้นะครับอากาศตอนนี้วันนี้ไม่หนาวเนาะวันนี้แบบ ธรรมดาธรรมดานะครับ โอ้วันครั้งก่อนมาจุดธูปตอนอ่า ตีตีหนึ่งคนเดียว คนดูแสนเอ็ดนะครับถือว่าขอบคุณมากเลยนะครับ เราจะทวงบัลลังก์นะเมื่อคืนฝันเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อคืนช่วงเช้าฝันว่า ไม่เลขวิ่งเข่าได้พี่น้องในฝันคือยังเดียวเห็นหกเนี่ยแต่ว่าหูแต่ว่าเลขวิ่งเข่าเดี๋ยวรอเบิ่งถูกว่าถูกจะขึ้นนี่ยัง เนาะ เนี่ย รอเบิ่งได้พี่น้องกำลังจุดนะครับทารุ่นไปพร้อมๆกัน กำลังจุดได้พี่น้องเลยเอาอธิษฐานขอพรขอจิตขอใจไปขอโซ่ขอลาภด้วยบารมีเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด เปิดด้วยบารมีนะครับหาบารมีนะครับเนาะสาธุเด้อ ของเข้ากับในกาฬสินธุ์เข้ากับที่สามครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ว่าไก่งานอยู่เหรอตัวนี้
สิ้นเดือนนี้บ่
ไปว่า บัวขาวกับแฟน
บัวขาว
เออปีก่อนเขาไปร้อยกระทงนี่เหรอ
บัวขาว
ตัวได้ไปไหมป่ะ ดังมาครับในปีก่อน ให้ไปน้ำเขาแนวว่ะบักดิวป่ะ
ผู้ใดวะ
น้องเดีย ไอ้ตุ้ยไอ้ตายแมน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 เออว่ะ ไปไปร้อยกระทงมือไหน ที่มาที่ว่านี่บ่ เยาว่าแต่ขึ้นจีไว้เถอะวะ นี่แหละเขาว่าพี่น้องเอ้ยวันเวลาผ่านไปเหมือนโกหก นะครับใส่ชีวิต มีความสุขแต่ละมือนะครับ คือจังผมบอกครับน้องม่านนี่ว่าหอดร้อยกระทงอย่างเพิ่งซุ้มผมไปน้ำกันครับมือนั้นไปแล้วก็คือยังหัวก็ผ่านมาหมู่บ้านนี่ ไวมากนะครับเหมือนโกหกแป๊บเดียวสิปีใหม่อีกแล้วแป๊บเดียวสิวันไหลอีกแล้วคือแบบ เนี่ยเหมือนช่วงนี้คือกันเขาดังเลยได้ปีก่อนนะเนี่ยคือคนเยอะมากแต่ตอนนี้เหลือแค่เราปู่คัดคน <laughs> คัดไปคัดมาเหลือเจ้าของสำนักก็ยังพี่น้องกะผู้ใดยังหักยังจะท่ากะเบิ้งคลิปนี้ผู้ใดบ่หักเขาแล้วเขาก็บ่เบิ้งนะครับพี่น้องซ้ำนั่นแหละบ่มีหยังหลายอ่า กะ เอาเลขแรกมาแล้วเด้อพี่น้อง เลขแรกนี่เลขหยังเนาะ แปดบ่
น่าจะแปด
แปดโอ้อย่าว่าหาแปดมาเถอะตัวนั้นลงผิดได้นั่นคนเบิ่งสี่ล้านตัวหูว่าว่าเลี้ยวคลิปน่ะนายได้ยักเหรียญ เกือบสองร้อย <laughs> เอาฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวได้เปิดในเบิ่งก่อนเอาอธิษฐานจิตทุกคนว่าตัวอะไรลุ้นไปพร้อมกันนะครับทุกคนเพราะว่าผมตั้งใจมาทำคลิปนะจริงๆว่าผมต้องกลับบ้านแล้วเนี่ยนะครับเนาะ อันนี้คืออย่างวุ้นี่โฆษณาจากสปอนเซอร์
แม่นมันสิขึ้น เจ้าทันได้ได้บ่
ว้า หาวีใส่เพลง หาวีใส่เพลงได้ตลอดได้มา ได้ไปหาเฮ็ดหลายเห็นหาวีใส่เพลงเพลงแบบน้ำไหล ร้อยสามสิบสองเหรียญเป็น YouTube เป็น YouTube YouTube กันมีคลิปลงอยู่ดีพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หน่อยนะเด้อเพราะว่า YouTube นี่นี่เห็นละ เดือนเมื่อกี้นี่ เกือบสี่ร้อยคลิปเดียวนะแล้วก็ แปดเลยพี่น้อง เอา แปดมากละพี่น้อง ตัวที่สองนี่ โอ้แปดนาทีอ่า เอา เอา stop ก่อนบ่ อ่า stop ครับทุกคนตอนนี้เลขธูปปู่ได้ขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าได้ตัวไหนอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ฟ้าพี่น้องในยางแห้งได้สีลม เอา นี่ครับแปดสองเก้าพี่น้อง แปดสองเก้าเมื่อไงถือซอยเอา ซูมเข้าไปพี่น้องเบิ้ง แปด แปดอย่างเนาะแปดแปดนะสัตว์กับกับเก่าเห็นบ่ฝันว่ามี สร้างยักษ์สร้างใหญ่มากครับกับลูกแล้วก็หูใหญ่เห็นบ่ แปด ตัวกลางนี่เบิ้งเอาเด้อพี่น้องว่าเลขหยัง เอาเสร็จละ อืม เอาแคปไว้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องโอ้ยขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง นี่กับบารมีองค์ปู่เด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ก็จะได้เดินทางกลับบ้านเด้อมาที่นี่มีโชคมีชัย ทุกคนนะปิดคลิปนะบัดนี้ ครับก็ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเนาะใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลขที่จะขึ้นนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมเจอกันนะครับงานไหว้ครูสามมกราขอยินดีต้อนรับทุกคนอาจารย์อาจจะไม่ได้ทักส่วนตัวเพราะว่า อ่ามันเยอะเนาะไม่รู้จะทักหาใครก็เป็นว่าขอเรียนเชิญทุกคนนะครับในงานมาถึงค่อยมาลงทะเบียนรับเหรียญนะครับแล้วว่าใครอยากบูชาทรงไข่ที่เดี๋ยวจะเปิดจองเร็วๆนี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักไม่พนันครับสวัสดีครับ